ในการเข้าไปแล้วก็จะมีการรายงานผลทุกเดือนนะครับ เพื่อให้ตำรวจเนี่ยเข้าไปประสานงานกับทางประธานชุมชนท่าน ทุกวันที่ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็เรามาประมวลผลแล้วก็ประมวลประมวลปัญหาต่อครับ นะครับนะครับก็เข้าลงไปแต่จริงๆมีภาพเยอะกว่านี้นะแต่ว่าผม รถน้ำแข็งหรืออะไรเนี่ยก็ฝากประชาสัมพันธ์นะเพื่อเขาจะได้เข้าใจว่า ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ทุกอาทิตย์ครับก็มีการตรวจป้องกันแล้วก็ รับทราบข้อมูลเรื่องของเป็นการป้องกันติดตามผลการดำเนินการนะครับต่อครับ ครับแล้วก็ทุกเช้ามืดนะครับ เมื่อของเรื่องของ ปิดตีหนึ่งตีสองแล้วก็ปิดสถานบริการเสร็จมาดูเรื่องของเดือนสิงหาก็สามสิบสามรายครับต่อครับ ก็งานปอก็ขอขอบคุณครับขออนุญาตจบการนำเสนอครับ
ที่สุดของการทำงานสืบสวนเนี่ยครับคือ ประสิทธิภาพ ยุทโธปกรณ์นะครับกำลัง ส่วนที่มาที่สำคัญก็คือพี่เพื่อนน้องทุกคน
การคัดเลือกประธานนะครับ เรามีคณะกรรมการแล้วทุกคนนะครับ ทุกคนเป็นคณะกรรมการแล้วก็เราก็ต้องมีประธานนะครับ ก็จะขออนุญาตทางท่านกตรทุกท่านนะครับ มีใครสนับสนุนบ้างครับ ขออนุญาตยกมือฮะจะได้เก็บภาพครับ
ขออนุญาตเก็บภาพไว้นิดนึง
ครับได้ได้หมดนะครับ ทั้งทั้งตำแหน่งทั้งโดยตำแหน่งทั้งทั้งจากนี้ครับ สองมือเลยเหรอครับ
เขาก็อยากให้เรามีหน้าที่ในจุดนี้นะครับ พี่ๆทุกคนผมให้เกียรติวันนี้ผมจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เราก็เป็นตำรวจชั้นผู้น้อยของโรงพักคลองหลวง การที่ผมเนี่ยได้เป็นประธานกตลของหลวงวันนี้นะครับ ก็ ด้วยการ เอ่อยินดีด้วยของท่านนายกเทศบาลเมืองท่าโขงท่านสุเทพวงษ์แจ้ง นายกอบตของสามนายกอบตแห่งประเทศไทยครับท่านวีรศักดิ์ ฮาดา ก็สนับสนุนเรานะครับให้เป็นประธานกตลเพื่อ เราเป็นตำรวจเก่ามีความเข้าใจในเรื่องของตำรวจนะครับ ก็อยากจะมาแก้ไขปัญหาตำรวจที่ ลำบากงานหนักเงินน้อยสวัสดิการไม่ดีแล้วก็ทำให้การทำงานมันด้อยคุณภาพนะครับก็อยากจะเรียกร้องกำลังพลเพิ่มเพราะว่าอย่างเขตของหลวงเนี่ยนะครับตำรวจหนึ่งคนดูแลประชากร หนึ่งพันเก้าร้อย คนเนี่ย มันยากแล้วก็มันเยอะเกินไป สองตำรวจเรานี่อารมณ์ทำงานได้หรือไม่ ด้วยสวัสดิการน้อยนิดและงานมันหนักมากนะครับก็อยากเพิ่มสวัสดิการเบี้ยเลี้ยงให้ตำรวจแล้วก็ ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นะครับเพราะอะไรอารมณ์ดีดูแลประชาชนได้ดีการพูดการจาก็จะดีนะครับอย่างไปทำโรงพัก ที่มีประชาชนรักใคร่แล้วก็ประชาชนก็จะแจ้งเบาะแสต่างๆมาให้ตำรวจเรา และอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็เพื่อลงมาช่วยอสมเพิ่มแพทย์เพิ่มพยาบาลในพื้นที่ ถามว่าประชากรเยอะแยะเนี่ยครับเวลาไป เอ่อรพสตนะครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพเนี่ยไม่มีหมอก็ไปออกันนะครับ เบื้องต้นเนี่ยพอไม่อยู่ก็ไปโรงพยาบาลปทุมก็ไปออกันเป็นพัน เช้าถึงเที่ยงก็ยังไม่ได้รักษาแล้วก็บน ว่าหมอพยาบาลรับผิดชอบไม่ดีคุยไม่ดีเพราะอะไรฮะมีแต่ความเครียดคนมันเยอะเกินปริมาณที่ว่าจะรักษาได้มันก็หงุดหงิดกันทุกคนน่ะแต่ถ้าเราพอสตเรามีหมอเนี่ยซึ่งแจ้งท่านชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไปแล้วว่าถ้าเพิ่มจุดนี้คนก็ไม่ต้องไปโรงพยาบาล มากเท่าไหร่อยู่ที่อนามัยเราเนี่ย ก็จบแล้วก็รักษาเบื้องต้นไปปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ นะครับจุดนี้ได้เรียนท่านชลน่านศรีแก้วไปแล้วท่านรับเรื่องแล้วคงจะมีไม่กี่วันนะคงจะมีมิติอะไรที่ดีขึ้นของพรรคเพื่อไทยเราที่เข้าใจปัญหาแล้วเพราะท่านเป็นนายแพทย์ท่านรู้ปัญหาอยู่แล้วนะครับวันนี้ผมเองเนี่ยก็อยากจะช่วย ชาวบ้านช่วยอสมในพื้นที่